สรุปดวงของชาวลัคนาราศีมังกรช่วงตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงสิบห้าตุลาคมนี้นะครับว่าในเรื่องการงานโชคลาภและความรักจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันครับ ลัคนาราศีมังกรนะครับช่วงที่ผ่านมานะครับจะเป็นช่วงที่งงๆกับชีวิตไม่รู้จะเริ่มต้นทางไหนนะฮะเจอปัญหาต่างๆมากมายแต่หาทางออกไม่ได้นั่นเองนะครับในช่วงระยะนี้เนี่ยจะเป็นช่วงที่เริ่มมองเห็นทางออกของปัญหาต่างๆนะครับฉายแววให้เห็นว่าเราควรจะต้องไปทางไหนนะครับควรอะไรที่จะต้องทำต่อไปนะครับในเรื่องของชีวิตในเรื่องของการงานต่างๆนะครับระยะนี้ควรเน้นไปในเรื่องของการปรับเปลี่ยนนะครับเริ่มที่ตัวคุณเองนะครับอะไรที่คุณทำแล้วมันดีนะครับคนรอบข้างก็มองว่าดีนะครับไม่เบียดเบียนใครคุณทำต่อไปเฮงแน่นอนครับอะไรที่ไม่ดีนะครับให้เลิกล้มแก้ไขนะครับฟังเสียงคนรอบข้างฟังเสียงตัวเองนะครับเราเบียดเบียนใครนะครับจะส่งผลให้เริ่มมีความสำเร็จเข้ามาเล็กๆน้อยๆให้คุณพัฒนาตัวไปได้อีกไกลครับ เท่ากับว่าชาวมังกรระยะนี้นะครับทำอะไรเนี่ยก็จะมีความสำเร็จนั่นเองนะครับเพราะว่าดวงเปิดฟ้าเปิดแล้วนะครับอยู่ที่ตัวคุณว่าจะทำหรือไม่ทำนั่นเองนะครับและในส่วนของการเงินชาวมังกรระยะนี้นะครับยังมีเข้ามาเรื่อยๆแต่ว่าไม่ใช่เงินก้อนใหญ่นั่นเองนะครับจะเป็นเงินก้อนเล็กๆน้อยๆนะครับแต่ให้คุณเนี่ยมีความสำเร็จในชีวิตได้แน่นอนนะครับในเรื่องของโชคลาภนะครับจะมีมาจากหัวหน้าเจ้านายนะครับที่ยื่นมือเข้ามาให้ความช่วยเหลือคุณนั่นเองรวมไปถึงหัวหน้าเจ้านายเหล่านั้นอาจจะให้โชคให้ลาภเป็นของมีค่าเล็กๆน้อยๆได้ด้วยนะครับ และสุดท้ายในส่วนของคู่หุ้นส่วนและเขาและความรักนะครับ คนที่มีคู่หุ้นส่วนและมีความรักอยู่แล้วเนี่ยระยะนี้เนี่ยจะมีเรื่องจุกจิกวุ่นวายนะครับกวนใจกันนะครับแต่จะเคลียร์กันลงตัวครับโดยรวมราบรื่นดีไม่มีปัญหาอะไรนะครับยังไม่ใช่มีเกณฑ์แตกแยกแยกทางกันนั่นเองนะครับ ส่วนในคนที่ยังโสดอยู่นะครับมีเกณฑ์ที่จะพบรักแท้นะครับแต่ว่ายังไม่มีโอกาสที่จะสานสานสัมพันธ์ในระยะนี้นั่นเองนะครับทั้งหมดนี้ก็เป็นการสรุปดวงในช่วงของครึ่งแรกของเดือนตุลาคมนะครับและในส่วนของครึ่งเดือนหลังตุลาคมลัคนามังกรจะเป็นยังไงฝากติดตามกันด้วยนะครับ